สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นของอาจารย์นะครับผมให้รวยนะครับผมสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะครับ ผลที่ออกนะครับผม สามตัวออก หนึ่งเจ็ดหก นะครับผม สองตัวล่างออก สี่หนึ่ง นะครับผมนะครับ สูตรของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมวางครั้งแรกงวดแรกนะครับผมก็เข้าไปที่ หกเจ็ด นะครับผม หกเจ็ด บนนะครับผม หกเจ็ด บน ส่วนท่านวางตัวรูดไว้นะครับผมเป็นแนวทางนั้นก็มี สี่ เอ็กซ์ นะครับก็เข้าไปที่หลักเข้าไปที่ล่างนะครับ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็เข้าไปที่ล่างนะครับผมแล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับผมนะครับนะครับผมก็คือ หกเจ็ดเจ็ดหก เป็นบนนะครับ สี่ เอ็กซ์ และ หนึ่ง เอ็กซ์ เป็นล่างนะครับผมแม่นมากครับผมอาจารย์ให้รวยนะครับนะครับนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปนะครับเดี๋ยวเลขลาดลืมนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชในช่องทาง YouTube ครับผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับครับผมก็เป็นที่ทราบแล้วนะครับของอาจารย์มารวยนะครับผมเข้า เจ็ดหก บนนะครับผมแล้วก็เข้า สี่ เอ็กซ์ นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ล่างนะครับผมนะครับสูตรก็เดินมากี่งวดครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับนะครับเก้างวดต่อไปเป็นงวดที่สิบนะครับนะครับมาดูครับผมนะครับอาจารย์มารวยท่านวางไว้นะครับเลขนะครับก็อย่างงงๆนะครับไม่ค่อยสบายวันนี้อให้รวยนะครับผม ผลจะออกทีวันที่ สิบเก้า นะครับผม สิบเก้ากพ หกแปดนะครับผม ครับ มาดูสูตรครับ สี่ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หกครับ นะครับ ใช้หมื่นบวกสี่ครับ นะครับ ก็จะได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ นะครับ เรามาวินกันไว้ก่อนนะครับผม นะครับ ก็เข้าดีนะครับผมนะครับวางวันแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ศูนย์ สองนะครับ ครับ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า ครับผมแปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งครับ ครับ เรามาดูตัวเด่นครับผม นะครับ ครับ ท่านอาจารย์ท่านวาง ไว้อย่างนี้นะครับผม เด่นรูดบนล่างนะครับ เด่นรูดบนล่าง นะครับผม เจ็ด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด x x เจ็ด แปด x x แปด ศูนย์ x x ศูนย์นะครับ ปากการู้สึกจะเริ่มหมดหมดหมึกนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับสีเปลี่ยน เปลี่ยนปากกาก่อน เปลี่ยนปากกาแล้วนะครับผม เป็นแท่งใหม่แล้วนะครับ นะครับผม นี้เราก็จะไปเห็นว่านะครับผม นะครับ อ่าลืมอีกตัวครับเก้าเก้านะครับผม นะครับ ท่านจะวางไว้แบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ นะครับผม ตามที่ท่านส่งมาให้ดูนะครับ เรียกรัดเขียนตามที่ท่าน ส่งมานะครับผม เอฟ ซี นะครับ มาดูส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ท่านเน้นไปที่ แปดกับเก้านะครับ นะครับผมท่านเน้นไปที่แปดกับเก้า ถ้าแปดกับเก้าเราก็จะเหลือ ครับผม มาดูครับผม แปดกับเก้า แปดกับเก้าก็ แปดกับเก้า ครับผม ก็จะเหลืออย่างนี้ครับผม เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคู่นะครับผม สูตรของท่านครับผมของท่าน อา อาจารย์ให้รวยนะครับผม จะมาสไตล์คล้ายๆเลขนาคราชนะครับผม แต่แม่สูตรนั้นคนละอันกันนะครับ แต่ก็ไม่เคยถามนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการจับจ้วงนะครับเลขราชก็ไม่เคยถามว่า เป็นยังไงนะครับ ท่านเน้นให้นะครับผมนะครับเน้นไปที่นะครับ ท่านเน้นไปที่นะครับผม แปดเก้าหกเก้า แปดเก้าหกเก้านะครับ นะครับ ครับผมท่านเน้นไปตรงนี้ เดี๋ยวเราเขียนข้างล่างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมันจะมั่ว นะครับ สรุปครับผม รูด บนล่าง ท่านบอกว่าคัดให้แล้วนะครับแต่ว่าโอกาสที่ทั้งสี่ตัวนี้จะมาเนี่ย เท่าๆกันอยู่นะครับผมนะครับ เพราะนั้นก็ แปดแปด เก้าเก้านะครับสรุปนะครับ ก็ลงมาก็นะครับ เรียกราชจะดึงเอาตัวที่ท่านสรุปลงมาเฉยๆนะครับผม นะครับผม เพราะว่าชุดเต็มอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ แปดแปด เก้าเก้านะครับ ครับผม แปดแปดก็มีแปดเก้า ครับผม อ่า แปดเก้า อืมอันนี้มันเก้าแปดนะครับท่านกลับมาด้วยนะครับ เก้า หกเก้า หกเก้านะครับผม หกเก้าตรงนี้นะครับ ก็คือเก้าหกนั่นเองนะครับ เก้าหก แปดหกนะครับ ครับผม อีกชุดหนึ่งครับผม ท่านเน้นมาที่นะครับผม แปดหนึ่งเก้าหนึ่งครับผม เอาละครับ ครับผม นะครับ เอฟ ซี ท่านเน้นให้ ครับ ท่านเน้นไปที่แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะครับผม เก้าแปดแปดเก้านะครับ เอาละครับ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาฟังเลขราชสรุปด้วยนะครับ อาจารย์ให้รวยลาวพัฒนานะเลขราชลืมเขียนลาวพัฒนานะครับ ลืมเขียนลาวพัฒนาครับผมขออภัย ลาวพัฒนาอาจารย์ให้รวยนะครับวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม อาจารย์ให้รวยวางรูดไว้นะครับผม เจ็ด แปด ศูนย์ เก้านะครับผม เน้นไปที่นะครับผมนะครับ รูดบนล่างเน้นไปที่แปดกับเก้าครับผม คู่เจาะนั้นนะครับผม อาจารย์ให้รวยนะครับผมเน้นไปที่แปด เก้า แปด หนึ่งนะครับ นะครับ เก้า แปด เก้า หนึ่งครับผม เอฟ ซี นะครับ ท่านบอกว่าชุดเต็มอยู่ข้างบนแล้วนะครับคัดลงมาแค่นี้นะครับส่วนตัวที่คัดเน้นก็เน้นให้สี่คู่เจาะครับผม นะครับก็น้อยมากแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่าอย่าลืมครับว่าทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้ถึงได้ทำให้ดูนะครับผม ขอให้แนวทางมันโดนมันเข้ามาทุกครั้งเลยครับผม นะครับ เอาละครับผมท้ายนี้เลขราชขออวยพรนะครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ในช่องเลขราช เอฟ ซี ที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขราชก็ นะครับ ขอให้ได้โชคได้ลาภกับอาจารย์ให้รวยครับผม ทุกๆท่านเลยนะครับผมขอทุกท่านโชคดีรวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ